สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเปิดตั้งแต่ช่วงเช้า6โมงเช้าไปจนถึง6โมงเย็นเลยนะครับมีพระเครื่องมากมายนำมาจำหน่ายกันนะครับแล้วก็ผู้ที่จะมาวางแผงนะครับติดต่อผมโภชน์พิกุลทองได้ทุกวันนะครับ สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองแห่งนี้ตั้งอยู่ในโดมจอดรถใหญ่ๆเลยนะครับ ห้องน้ำฟรีนะครับเป็นร้อยห้องที่จอดรถเป็นพันคันรอบบริเวณวัดพิกุลทองนะครับสะดวกสบายมากมีร้านอาหารติดกับสนามพระเครื่องเลยครับ แอสด น้ำดื่มร้านอาหารแห่งนี้นะครับนะรับทำข้าวกล่องด้วยนะครับราคาไม่แพงจากเจ๊แดงนะครับ ยายเท่าไหร่ครับสมเด็จเนี่ย
ไปล้านหนึ่ง ซื้อมา20,000เมื่อกี้เนี่ย
ซื้อที่ไหน
ตรงนี้เนี่ยของมันเข้า
อ้าวก็ปุ๊กก็ดีวันนี้
โอ้สบาย
ที่ไหนเนี่ยสนามพระเครื่องวัดพิกุลทอง
ในพิกุลทองเนี่ย
โอ้โหสมเด็จดูกรอบเงินครับ
ใครไม่มาอด
กรอบเงินเก่ามาก
ของเข้าเยอะ
นี่ของข้าวเยอะนะครับนี่ผู้ใหญ่บอกนะครับสุดยอดนะครับนี่ราคาไม่แพงด้วยฟุกแน่นอน พระบ้านใครนะครับมาเลือกไปนะครับนะราคาไม่แพงนะครับของหลุดของหลงมีแน่นอนที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อย่างเช่นนะครับนี่ปลัดขิกนะครับเลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้เลยครับราคาไม่แพงนะครับ นี่ครับกำไรสวยๆนะครับนะมาเลือกกันไปครับพระบ้านใครก็มาเลือกกันไปครับในกองนี้นะครับนะอาจจะมีพระราคาแพงๆนะครับแต่เราไม่รู้นะครับแต่ถ้าท่านใดรู้นะครับนะหลุดแน่นอนครับเลยครับแผงนี้ผมเคยได้ฟุกๆนะครับซื้อ50 บาทนะครับนะเมื่อวันอาทิตย์ก่อนขายไปพันกว่านะครับนะแต่ว่าเจ้าของแผงบอกว่าสบายๆหลุดยิ่งดี จะได้มีคนมาซื้อเยอะๆนะครับ นี่ครับเชิญได้เลยครับนะมีของหลุดของหลงแน่นอนนอกจากพระบ้านใครจำเลือกกันไปแค่นั้น เหมาพี่ก็ไปเลย
หน้าบ้านเพียงหลังคาใน
เหมาพี่ก็ไปเลยพี่ก็ซื้อดีถึงว่าไม่มีใครมาขายเลยอ่ะ ถุงนึง200
บายเลย
มีเล่มนี้
มีเรื่องนี้
เก่านะเก่านะมีอายุนะ
ใบเป็นแพ้
มีอายุ
โคนเลื่อนใส่ใหม่
แต่เงิน
แต่เก่ามากเลยนะใบมันเป็นเหล็กเลย
เงินนั่นนะ
ตรงเนี้ยใช่หมดเลย
อ๋อนี่เป็นเงินนะ
เงินมีเนี่ย
แหมเป็นเงิน
ใช่หมดเลย
เพียงจะไปเปลี่ยนทางฮะ
กี่ร้อยเนี่ยกี่ร้อย กี่ร้อยเนี่ย400
4,100 4,100
นี่ ผมไม่ขายให้3,500บอกเฮ้ยกูไม่ขาย3,500
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนถูกไปให้แน่แล้วใบยัง
สงสัยเราจะเป็นผู้โชคดีจัดไป
ตั้งไว้ก่อน ถ้าด้ามมันด้ามเดิมนะน่าเล่น
โอ้ก็จะราคาอย่างนี้ไงล่ะ
พี่ปอกไปเอามาใหม่ใช่ไหมเนี่ยปอกมันคอก
ดำของมันเลยแม่
วันนี้น้องพันธุ์นะครับ ก็นำพระเครื่องมาจำหน่ายที่วัดพิกุลทองกันด้วยนะครับ สำหรับน้องพันธุ์นะครับนาวันอังคารนะครับ ไปเจอกันได้ ตลาดนัดนะครับท่าข้ามนะครับ นำพระเครื่องมาจำหน่ายที่นั่นเหมือนกันครับ สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับนะมีพระเครื่องมากมายให้ทุกท่านเลือกสรรไปนะครับ ไม่ว่าจะนำไปเก็บสะสมหรือจะนำไปค้าขายกันนะครับ ได้กำไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าพระที่นี่ราคาถูกนะครับ ราคาถูกมาก นี่ครับ อย่างองค์นี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นพระกุนะครับ
เครื่องนั้นน่ะ
วัดคูสลอดนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นพิมพ์จันลอยนะครับ
มีคนจะเอาอยู่ คนหนึ่ง
วันนี้นะครับเสียดายนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับนะผมจำได้นะครับ แบบนี้พระสมเด็จนะครับ พิมพ์ขาโต๊ะปกโพนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสก แล้วนี่ครับพระเครื่องเมืองอ่างทองนะครับ พระเครื่องเมืองอ่างทอง ครับ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดสะเกตนะครับ หลังองค์นี้ไม่มีรูปนะครับ องค์นี้ไม่มีรูป ส่วนมากจะมีรูปร้อยหลุดออกไปนะครับ นี่ร้อยหลุดออกไปนะครับนี่ครับร้อยหลุดออกไปนะครับ นี่ครับพระสภาพดีนะครับนะ มาเลือกหาซื้อกันไปได้ครับ
400ผมก็ไม่ให้ใครเพราะผมจะหา
อันนี้น่าจะเป็นพระจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะจังหวัดสุพรรณบุรี
มีบางคนก็รู้ว่าผม
นะครับ น่าจะเป็นวัดไก่เตี้ยนะครับนะจำไม่ผิดนะครับ วัดไก่เตี้ยนะครับ นี่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พระดีราคาถูกนะครับ ของดีราคาถูกแห่งเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระเนื้อดินลงรักนะครับ ปิดทอง และอีกมากมายนะครับ ในสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองแห่งนี้นะครับ มีพระเครื่องมาจำหน่ายเยอะแยะมากมายนะครับ